วันนี้จะมาสอนยืดนะคะกล้ามเนื้อ ที เอฟ แอล นะคะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงด้านข้างของสะโพก เกาะอยู่ตรงส่วนหน้าของเชิงกรานนะคะทำหน้าที่ในการกางขาเข้าออก บางทีเราเจ็บร้าวลงมาถึงต้นขาได้เหมือนกัน ต้นขาก็ตึงได้เหมือนกัน ถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้มัน ตึงนะคะ บ่อยเลยที่เอ็นข้างเข่าอักเสบเนี่ยมาจาก ที เอฟ แอล เนี่ยตึงนะคะ ถ้าเราเห็นว่า ไอ ที บี เนี่ยนะคะ มันก็ต่อติดกับกล้ามเนื้อสีแดงๆเนี่ยนะคะ ที่อยู่ตรงเชิงกรานของเราเนี่ยนะคะ วิธีการยืดก็คือเอา kettlebell มานะคะ คลึงหาไปเรื่อยๆนะคะ เอา kettlebell มานะ ถ้าเจอตรงจุดกดเจ็บเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ บางทีเจ็บร้าวลงไปถึงหน้าขาถึง น่องถึงเท้าเลยก็มีนะคะ ถ้าเราเป็นมากๆนะ ก็คลึงหาไปเรื่อยๆค่ะ พอเจอแล้วก็คลึงอยู่ตรงนั้นนะพักบ้างก็ได้นะคะ ไม่ต้องอดทนอะไรมากมายนะคะ ทนเจ็บนิดนึงนะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเออมันจะสบายขึ้น นะคะ พักมั่งได้นะ พอเราคลึงเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองลุกขึ้นมาแล้วก็ยืดท่า hip flexor ปกติเลยค่ะ นะคะ เราจะรู้สึกว่าเออตรงจุดที่เราเจ็บเนี่ยมันสามารถที่จะคลายตัวออกได้นิดนึงนะคะ ก็ยืดเหมือนกับยืด hip flexor คลึงๆไปหน่อยก็ได้นะคะ ตรงบริเวณข้อต่อสะโพกเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณค่ะ